สวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะสำหรับสมาชิกที่ติดตามนะคะในช่องทาง YouTube แล้วก็สมาชิกที่ติดตามในหลาย ๆ ช่องทางนะคะจากวันนี้ค่ะนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ค่ะที่ไม่มีประสบการณ์ในการขายนะคะหรือว่าไม่เคยขายเลยนะคะแต่ว่ากำลังจะมองหาอาชีพนะคะที่เรียกว่าลงทุนน้อย แต่ว่าผลกำไรค่อนข้างสูงนะคะก็จะเป็นเสื้อแฟชั่นนะคะหรือว่าเป็นสินค้ารายการต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานมือสองนะคะ ผ้ามือสองเป็นอะไรที่นะคะช่วงนี้นะคะก็กระแสดีมากๆ เพราะว่าบางครั้งลูกค้าก็ในบางท่านนะคะก็อาจจะนะคะคือเรียกว่าเจ๊งจากผ้ามือหนึ่งมา แล้วก็หันมาหาผ้ามือสอง ทุกคนตรงนี้เป็นเสื้อแฟชั่น oversize นะคะเสื้อแฟชั่น oversize มือสอง นะคะที่เหมือนมือหนึ่งมาก นะคะลักษณะงานเหมือนมือหนึ่งมากๆนะคะงานนะคะงานจะเป็นงานที่นะคะค่อนข้างนะคะที่จะได้รับความนิยมด้วยนะคะงานตัวนี้นะคะเป็นเสื้อแฟชั่นที่ถ้าเกิดเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่แม่ปิ๊กขอแนะนำเป็นสินค้ารายการนี้นะคะเราสามารถขายตลาดนัดได้ตลาดออนไลน์ได้นะคะ เนี่ยค่ะนะคะงานโพสต์ขายก็ได้นะคะช่วงนี้กระแสดีมากๆคือขายในตลาดตตกระแสดีมาก สินค้ารายการนี้จะได้งานค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ โดยเฉพาะสีพื้นนะคะ สีพื้นของกระสอบนี้นะคะนะตัวนี้เป็นงานกระสอบที่ค่อนข้างจะนะคะเคล้ากันมาดีมากๆนะคะออนไลน์ได้ ตลาดนัดได้ทุกคน เนี่ยค่ะสีพื้นก็จะสวยแล้วก็สวยมากๆนะคะสไตล์แม่ปิ๊กใส่เลยทั้งหมดเลยค่ะลูกค้าทั้งกระสอบเลย เพราะว่าสไตล์งานจะค่อนข้างนะคะสวยแล้วก็ detail งานดีนะคะแบบทันสมัยมากๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นนะคะเนื้องานของสีพื้นที่แม่ปิ๊กก็เอาออกมาจากกระสอบเดียวกัน นี่คือกระสอบเดียวกันทั้งหมดนะคะทุกคนนะคะกระสอบเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าเราเอามาแยกนะคะ แยกเพื่อให้ลูกค้านะคะได้ดูแล้วก็มอง ถึงงานที่หลากหลายนะคะ สีพื้นก็สวยบางคนไม่ชอบสีพื้นเลยนะคะ แต่ว่าบางคนก็ชอบ นะคะจ้ะนะคะสไตล์งานนะคะเราจะขายแค่สไตล์งานที่เราชอบแต่เพียงเดียวไม่ได้ การเลือกขายของเราเป็นแม่ค้าเราเป็นพ่อค้า เราต้องเลือกสินค้าที่หลากหลาย เพราะว่ากลุ่มลูกค้าหลากหลายเช่นกัน นะคะ แต่ว่าสไตล์งานที่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นมือใหม่เลยหัดขายเลยเนี่ย สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องคิดคือ 1 คุณจะไปขายตลาดกลุ่มไหนนะคะ ขายตลาดกลุ่มไหนนะคะที่คิดว่าเรานะคะไม่ เราขายได้จริงๆ พอมีฐานลูกค้าอยู่บ้างแล้วก็ยิ่งดีเลยนะคะ2ค่ะเลือกสินค้าค่ะนะคะเลือกสินค้าที่นะคะเราคิดว่ามันเหมาะมันพอดีกับต้นทุนที่เรามี นะคะแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองมาก นะคะ สินค้าช่วงนี้มีหลากหลายนะคะแล้วก็โดยเฉพาะงานมือสองนะคะมือสองลงทุนอยู่ที่ประมาณ 2,900 2,400 2,000 สามารถที่จะ เปิดร้านได้เลย1ร้านตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ค่ะที่พี่ปิ๊กนะคะ แขวนให้ดูอยู่เนี่ยค่ะนะคะก็จะเป็น1กระสอบใน1กระสอบเลย นะคะแต่ตรงนี้ที่ปิ๊กให้ดูเนี่ยเพียงแค่ครึ่งกระสอบเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันอยู่ใน1กระสอบคือเต็มร้านเลยไปขายของตลาดนัด คือเต็มร้านพอดีลงทุนแค่นั้นเลย1กระสอบเลย การนำเสนอสินค้าก็สำคัญ นะคะการนำเสนอสินค้าเนี่ยสำคัญเลยแหละทุกคนนะเพราะว่าหนึ่งคือถ้าเกิดเราขายออนไลน์นะคะ การนำเสนอสินค้าก่อน นะคะอาจจะเป็นถ่ายภาพทำคลิปวิดีโอที่ไม่นำเสนอมากไม่นำเสนอขายมากค่ะทุกคนนะคะมันก็จะนะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะให้กับเราบางครั้งการนำเสนอขายมากเกินไปสำหรับนะในโซเชียลช่วงนี้นะลูกค้าอาจจะไม่ได้ถูกใจไม่ได้ชอบใจนะแต่การถ่ายภาพสวยๆนำเสนอแล้วก็ดึงชักชวนให้เขามาคอมเมนต์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นการเสนอขายแบบไปในตัวนะคะโดยที่อุ๊ยภาพสวยจังเลยอันนี้สวยจังเลยตรงนี้ไม่ต้องนำเสนอขายมากทุกคนนะคะทีนี้ การทำคลิปนะคลิปสั้นเช่นคลิปเรียวเนี่ย นะคะก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆสำหรับช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่องทางเดียวที่เปิดการมองเห็นได้ดีที่สุด ดีมากๆด้วยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากขายตลาดนัดอันนั้นคือตัวนี้เหมาะสำหรับขายตลาดไหนได้บ้างนะคะ ตอนนี้เหมาะสำหรับตลาดเช้านะคะตลาดเย็น นะคะตลาดเช้าได้นะตลาดเย็นได้ นะคะเพราะว่ามันเป็นกลุ่มลูกค้าที่นะคะมีอายุ กลุ่ม30บวกขึ้นไปนะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าสไตล์นี้แหละนะคะประมาณ30บวกขึ้นไปเนี่ยนะคะจะประมาณนี้เลยนะคะจะนะสินค้าก็จะค่อนข้างจะหลากหลายนะคะหลากหลายในรูปแบบค่ะทุกคนเนี่ยค่ะสวยไหมคะ งานค่อนข้างโอเคมากค่ะลูกค้าเนี่ยค่ะ นะคะสวยๆเลยค่ะนะคะสไตล์งานดีขนาดไซส์ก็จะพอดีถ้าเกิดว่าขนาดไซส์อยู่ที่ประมาณไหนสำหรับตัวนี้มันจะมีทั้งไซส์ปกติและ oversize นะคะก็ลูกค้าก็ลองสอบถามเข้าไปที่ทางเพจนะคะทางเพจโกดังบ้านปิ๊กได้เลยนะคะถ้าอยากได้ข้อมูลนะคะแต่ตรงนี้ค่ะนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่อันนี้แม่ปิ๊กแนะนำจริงๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะงานตัวนี้สินค้าตัวนี้เสื้อแฟชั่น oversize จะเป็นป้ายไหนก็ได้ค่ะ นะคะสอบถามให้แอดมินแนะนำนะคะว่าเราเหมาะกับป้ายไหนหรือป้ายไหนดีนะคะจะตัวนี้คือแนะนำเลย นะคะแนะนำ นะคะงานนะเสื้อแฟชั่น oversize ก็จะไม่ต่างกันมากค่ะทุกคนนะคะไม่ต่างกันมากจะประมาณนี้นะคะแต่ในลักษณะงาน detail งานรายละเอียดงานก็อาจจะมีแตกต่างกันออกไปบ้างนะคะสำหรับบางกระสอบเนาะค่ะเนี่ยค่ะนะสวยๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยขายเลยไม่มีประสบการณ์เลยนะคะก็แนะนำเป็นเสื้อแฟชั่นตัวนี้แหละถ้าจะลงทุนนะ ถ้าคิดจะลงทุนแนะนำให้ เอาสินค้านะคะเสื้อแฟชั่นตัวนี้ไปขายค่ะกางเกงไม่แนะนำนะคะทำไมไม่แนะนำเกง กางเกงจะแนะนำก็ต่อเมื่อนะคะคุณขายประมาณหนึ่ง เนี่ยค่ะนะคะสีพื้นสีลายมันสวยมากนะคะคุณขายของไปสักพักหนึ่งค่ะนะคะ ขายของไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะอย่าเพิ่ง นะคะอย่าเพิ่งรีบขายกางเกงกางเกงเนี่ยคือมันยังจะต้องมีไซส์อีกมันยังจะต้องมีหลายอย่างแล้วกางเกงหนึ่งกระสอบมันได้จำนวนไม่เยอะเท่ากับเสื้อ แล้วการโดดเด่นเหมือนเช่นคุณขายตลาดนัดนะคะ ถ้าเกิดคุณขายตลาดนัดเนี่ยนะคะการโดดเด่นการมองมาแล้ว นะคะภาพสวยอะไรเงี้ยนะคะ แม่ปิ๊งมองว่ามันยังสู้เสื้อไม่ได้ นะคะเสื้อมันโดดเด่นแล้วก็เวลามองมาแต่ไกลมันสะดุดตามากกว่า เหมือนตัวนี้ลองนึกภาพตามแม่ปิ๊ก คุณซื้อเต็นท์หนึ่งหลังนะทุกคนนะต้องใช้ทุนเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครมีสมุดมีปากกามาเจอคลิปนี้จดได้นะคะ เต็นท์เนี่ยตัวนี้นะคะถ้าเกิดคุณซื้อเต็นท์ส่วนมากถ้าเป็นตลาดนัดก็จะเป็น2x2ต่อล็อกใช่ไหมคะ เต็นท์2x2ตอนนี้จะอยู่ที่ราคานะเต็นท์นะ790 บาทนะไม่เกิน890แล้วแต่โครงสร้างที่แข็งแรงเนาะ นะคะแล้วก็นะคะเสื้อ เต็นท์790ถึง890นะคะแล้วก็ไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อจะสีดำนะไม่ต้องเอาไม้ก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นไม้จะแพง จะเป็นไม้แขวนสีดำ สีดำก็จะอยู่ตอนนี้จะแพงหน่อยจะอยู่ที่เขาใช้ตามบิ๊กซีโลตัสอะไรพวกนี้นะคะจะเป็นไม้แขวนดำที่เป็นแบบเหมือนกับไอ้ตรงหัวมันหมุนได้อะไรเงี้ยอันนั้นจะดีกว่า นะคะจะอยู่ที่3โลร้อยนะคะ3โลร้อย ก็ จะ ต้องใช้อยู่ที่ประมาณสัก ตีไปสัก700 บาท สำหรับการเต็มร้านเลยนะไม้แขวนนะ700 บาทนะคะแล้วก็ ราวนะคะราวก็ซื้อเอา ราวนะคะราวเหล็กที่เราซื้อเนี่ยไม่ต้องไปซื้อ2ชั้นนะมันมองแล้วมันไม่สวยนะคะซื้อราวแบบธรรมดาเลยค่ะอยู่ที่ราคา350 บาทโครงสร้างแข็งแรง นะคะเอามาสัก4ราว นะคะเอามาสัก4ราวอยู่ที่ 1,700 700 1,400 บาท 1,400 บาท แล้วก็หญ้าเขียว หญ้าเขียวตีไป2คูณ2นะคะหรือว่าจะเอายาวกว่านั้นก็ได้3คูณ3ก็ได้ให้มันออกนอกพื้นที่นิดนึงก็ได้แต่ถ้าจะเอาแบบพอดีเป๊ะก็ได้นะคะอยู่ที่ราคา199 บาทสำหรับหญ้าเขียว นะคะหุ่นนะคะหุ่นไม่ต้องเอาแบบมีหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องเอาแบบมีหน้าแบบนี้ก็ได้หุ่นเอาแบบธรรมดา นะคะหุ่นธรรมดาอยู่ที่650 บาท650 บาทแบบเป็นหัวเหล็กไม่ใช่หัวไม้นะถ้าเป็นหัวไม้ก็อยู่ที่700 800ไปอีกนะแล้วแต่เราค่ะลองคำนวณดูว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่ เท่านั้นเลยค่ะแล้วก็ ทีนี้ ตัวเราแล้วล่ะ ที่เราจะไปขายแล้วแหละ ค่ะว่าเราจะนะคะทุลักทุเลไปยังไงบางคนใช้มอเตอร์ไซค์ ถ้าใช้มอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์อยู่ก็ไปทำพ่วงข้าง แต่ถ้ามีรถเก๋งมีรถกระบะเราก็ใส่รถ ตัวนั้นแหละนะคะไปขาย นะคะการขายของมันไม่มีอะไรยาก นะคะอยู่ที่ว่าเราคิดยังไงให้มันไปต่อได้ นะคะการไปต่อกับ นะทุกๆนะคะทุกๆรายละเอียดนะคะทุกๆอาชีพ ทุกๆอาชีพไม่มีอาชีพไหนไม่ใช้ความพยายามนะ ทุกอาชีพใช้ความพยายามทั้งหมดแต่เพียงแค่ว่าเราจะคิดได้เราจะเข้าถึงในอาชีพนั้นไหม นะการทำทุกอาชีพค่ะเราสามารถประสบความสำเร็จได้ เหมือนคนอื่นหรือดีกว่าคนอื่นนะแต่เพียงแค่ว่าเราต้องเข้าใจบริบทของแต่ละอาชีพ ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยนะคะเราจะต้องเอาใจเข้าไปทำงานแค่ไหน นะคะถ้าเกิดเรารักที่จะทำนะคะแล้วเราอย่าทำเพียงแค่ว่าทำไปก่อนอย่าทำเพียงแค่ว่าวันนี้ใครสักคนหนึ่งบังคับให้ฉันเป็น จงทำนะคะด้วยใจรักและคิดว่าอาชีพนี้มันจะเป็นอาชีพที่ต่อยอดให้กับชีวิตเราได้ใช้คำว่าต่อยอดให้กับชีวิตเรานะแล้วคุณก็จะได้เอาร่างกายเอาจิตวิญญาณของคุณเนี่ยไปทุ่มเทแรงกายแรงใจทำมันแบบเต็มที่ ถ้าคุณทำเล่น คุณก็จะได้แบบเล่นๆ แต่ถ้าเกิดคุณจริงจังคุณใส่ใจคุณเรียนรู้คุณพัฒนา คุณก็จะสามารถยืนหยัดยืนอยู่กับอาชีพนี้ได้ตลอดไป อาชีพเดียวนะคะ ตั้งแต่ยุคสมัย ไหนเลยทุกคน อาชีพเดียวที่อยู่ได้อาชีพเดียวที่สามารถอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยกระทั่งสงครามกระทั่งวิกฤต กระทั่งแบบ เรามีวิกฤตต่างๆใดๆก็ตามนะคะอาชีพเดียวที่ยืนหยัดยืนอยู่ได้คืออาชีพค้าขาย ค้าขายอะไรก็ได้ค่ะ อาชีพค้าขายอยู่ได้ นะคะช่วงโควิดของกินขายได้ ช่วงโควิดการขายผ้าออนไลน์ขายได้ นะคะขายได้จัดส่งสินค้าปกติ ขนส่งโลจิสติกขนส่งนะคะที่เติบโตมากๆช่วงโควิด นะคะการสั่งของออนไลน์นะคะเฟื่องฟูที่สุดช่วงวิกฤตโควิด การเติบโตทางเศรษฐกิจเฟื่องฟูมากๆนะธุรกิจการขนส่งนะคะเรียกว่าเติบโตมากๆในช่วงโควิด ช่วงโควิดที่เราต้องอยู่บ้านแต่คนมันก็หงุดหงิดมันแบบเราก็อยากซื้ออยากใช้จ่ายอะไรเงี้ย เราจะมองว่าอุ๊ยแบบคนไทยเศรษฐกิจไม่ดีคนไทยไม่มีเงินไม่ใช่นะคะ ถ้าเกิดคนไทยไม่มีเงินค่ะ แล้วทุกวันนี้นะคะตลาดตตเนี่ยค้าขายกันแบบสนั่นหวั่นเมือง แล้วคุณไปอยู่ตรงไหน นะคุณอยู่ตรงไหน นะคะคุณต้องมองให้มันแบบสองมุมนะ คุณไปอยู่ในมุมที่เขาขายไม่ดีแล้วคุณก็มาสรุปด้วยตัวของคุณเองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันไม่ดีขายของไม่ดีแล้วคนที่เขาขายของดีล่ะคุณเคยไปมองแล้วก็ไปอยู่ตรงจุดนั้นไหม อย่าคิดสรุปด้วยตัวเองเพียงแค่คนเดียวว่าวันนี้เศรษฐกิจไม่ดี แต่จงมองในภาพรวมว่าความเป็นจริงมันคือแบบนี้จริงหรือไม่ ถ้าเกิดว่าวันนี้ขายของไม่ดีแม่ปิ๊กส่งของให้ใครทุกวัน ลูกค้าสั่งรีดเสื้อผ้าทุกวัน ส่งออนไลน์ ลูกค้าขายของไลฟ์สด สั่งของทุกวันวันละต่อร้าน2 กระสอบ3กระสอบทุกวันค่ะ นะคะเราต้องมองโดยภาพรวมค่ะทุกคนอย่าไปมองแค่ว่าตอนนี้เราจุดที่เราอยู่ นะคะถ้าวันนี้คุณอยู่ในจุดนะคะของคนอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาทำมาหากินกลุ่มของคนที่เขามีพลังทุกวันตื่นเช้ามาปุ๊บโอ้โหมันพลัง energy มัน มหาศาลตรงนู้นก็เป็นไปได้เนี่ยถ้าคุณอยู่ในกลุ่มคนของ ความเป็นไปได้ทุกอย่างมันจะเป็นไปได้แต่ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของคนที่ นะคะอะไรก็ไม่ได้อันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ต่างอะไรจากการที่คุณอยู่ในสังคมของคนดื่ม ถ้าเกิดคุณอยู่ในสังคมของคนดื่มเหล้าดูดบุหรี่ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ดื่มคุณไม่ได้ดูด สักพักหนึ่งคุณก็จะซึมซับสิ่งเหล่านั้น อย่างน้อยค่ะได้แน่ๆเลยค่ะคุณได้กลิ่นควันบุหรี่เข้าไปค่ะ สักพักหนึ่งคนกลุ่มเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเอานิดนึงนะนิดนึงนะสักพักหนึ่งคุณก็จะกลายเป็นคนดื่ม วันนี้นะคะเราเลือกเอาค่ะทุกคนคะเราเลือกเอาว่าเราอยากที่จะอยู่ในจุดไหนเราอยากที่จะพัฒนาตัวเองยังไง ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะพัฒนาตัวเองนะคะคุณก็ต้องเลือกดูเลือกฟัง นะคะแล้วก็เลือกอยู่ ในกลุ่มคนแบบนี้ ถ้าเกิดในสังคมของคุณที่คุณอยู่ตอนนี้มันไม่มีแบบนี้เลย ฟังค่ะ เปิดคลิป แรงบันดาลใจดูเปิดคลิปต่างๆดูเราชอบเราอยากทำอาชีพไหนเราเอาตัวเองไปติดตามคนอาชีพนั้น แล้วเรียนรู้กับเขาให้มากพอค่ะเรียนรู้จากคนเก่งฟังดูว่าเขา อะคนเก่งเนี่ยคนที่เขาเก่งคนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยเขาพูดยังไงแล้วเขารู้สึกยังไง นะคะแล้วเขามองตลาดยังไงในตอนนี้ นะคะอย่ามองตลาดเพียงแค่มุมของตัวเอง มองตลาดในมุมของให้มันกว้างๆทุกคน สำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ที่ฟังมาจนถึงคลิปนี้ นะคะก็ขอให้คุณนะคะ คิด นะคะคิดให้ดีนะคะทบทวนให้มากนะคะว่าวันนี้นะคะคุณมาถูก ที่ถูกทาง แล้วค่ะ นะคะเพราะว่าผ้ามือสองเป็นอาชีพเดียวค่ะแม่ปิ๊กการันตีเลยว่าเป็นอาชีพเดียวที่สามารถคืนทุนทันทีที่เราลงทุน เพราะว่าด้วยต้นทุนเอ่ยหรืออะไรเอ่ยถ้าเกิดคุณเอาไปแล้วไปขายนะไม่ใช่เอาไปแล้วไปนอนแช่อยู่ในบ้านนะแต่เราต้องเอาไปขายค่ะ สินค้ารายการนี้เหมาะขายตลาดเช้าสินค้ารายการนี้เหมาะขายตลาดเย็นสินค้ารายการนี้เหมาะขายตลาดออนไลน์ได้ เหมาะไปซะทุกอย่างค่ะทุกคนนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องลงทุนเยอะ ของไม่เน่าไม่เสีย นะคะอะไรมันจะดีขนาดนั้นทุกคน ลองดูค่ะนะคะหลังจากที่ฟังมันถึงคลิปนี้แล้ว ก็คิดว่ามันเป็นยังไงก็ฝากติดตามนะคะฝาก Subscribe ฝากคอมเมนต์นะคะบอกแม่ปิ๊กด้วยว่าฟังคลิปนี้แล้วคุณได้อะไรจากคลิปนี้บ้างฝากติดตามเพจโกดังปิ๊กด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมค่ะเพจปลอมเยอะมาก เพจบัญชีเดียวนะคะบัญชีเดียวที่โกดังปิ๊กมีใช้อยู่นะคะตอนนี้คือ ชื่อบัญชีนะคะงานกระสอบนะคะชื่อบัญชีโกดังบ้านปิ๊ก888เท่านั้น ส่วนงานเซ็ตถ้าสมมติว่าเราซื้อแบบเสื้อขาว50ตัวกางเกง50ตัวสำหรับงานเซ็ตงานแบ่งก็จะชื่อบัญชีณัฐนันท์ปานบ้านเป็ดเท่านั้นนะคะก็ลูกค้าก็ฝากด้วยนะคะช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากเพราะว่าช่วงนี้ call center ทำงานยากขึ้นมันก็เลยดูดคลิปของโกดังต่างๆที่เป็นโกดังดังๆนะ จ้ะนะที่เป็นโกดังดังนะคะ มาทำความเสียหายเยอะมากในตอนนี้นะคะจ้ะฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ